ใครโสดก็มากินคนเดียวได้ อ่ะเอฟเฟกต์ไฟเอฟเฟกต์ไฟ
อ๋อ insert insert insert
insert insert insert
โอ้
อืม นี่มันสวรรค์ชัดๆมันอร่อยอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยอ๋อ
ไม่พูดยังไง สวัสดีครับ โสดไหมครับ
ใคร
ถามคนดู คือจะบอกว่าคนที่โสดอ่ะไม่ต้องเสียใจไปนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะพาไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งที่เพิ่งเปิดใหม่แล้วก็ทำมาเพื่อสำหรับคนโสดโดยเฉพาะเป็นร้านปิ้งย่างปกติเวลาเรากินปิ้งย่างชอบชวนกับแก๊งเพื่อนใช่ไหมเป็นแบบสองคนสามคนสี่คนเวลาไปกินปิ้งย่างแบบโต๊ะใหญ่ๆปิ้งคนเดียวมันก็เหงาไงเหงามากแต่ว่าบอกเลยว่าร้านเนี้ยไม่เหงาเป็นร้านชื่อว่า
อืมอืม
YakinikuLike อยู่ตรงนี้ เป็นร้านที่มาจากญี่ปุ่นแล้วก็ดังมากนะครับผมแต่ว่านัทอะไม่เคยกินที่ญี่ปุ่นเหมือนกันแต่ว่าเหมือนกับคนที่ไปมาคนที่ดูจากรีวิวแล้วดูเหมือนแบบเบอร์ popular มากนะครับตอนแรกหาร้านไม่เจองงมาก
อะไรนะอะไรงงเหรอ
ไม่ใช่งง งงมาก
งงเลยเหรอ
หลงมาก
อ๋อ
ห้างมันใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าใครหาร้านไม่เจอก็คืออยู่ชั้นหนึ่งตรงข้าม Uniqlo นะครับแล้วก็ใกล้ๆกับ เอ็ม เค เนี่ยเออ
อืม
แล้วก็เจอร้าน YakinikuLike เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาสองที่แต่ว่าอยากได้โต๊ะคนเดียว เพราะว่าอยากจะให้คนโสดรู้ว่ากินปิ้งย่างคนเดียวได้ครับ
อ๋อได้ครับ
พี่โสดไหมครับ
โสดครับ
เออ
เดี๋ยวเชิญทางนี้ได้เลยครับ
ครับผม
โอเคตามมาก็ได้เด้
เขินเลย
ครับเดี๋ยวเชิญนั่งได้เลยครับ
ขอบคุณครับ ครับก็คือว่าเมนูของเขาเนี่ยจะมีแบบนี้เลยเป็นแบบเซตแล้วก็เป็นแบบ à la carte นะ ถ้าเกิดเนี่ยเซตก็มีตามราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า สองร้อยเฮ้ยราคาก็ไม่ได้แพงนะ
เออ
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเองอะได้แบบเป็นเซตได้ข้าวได้ซุปได้เลยเอ้ยราคาดี แล้วก็อันนี้มันมีเซตหมูเซตเนื้อ อันนี้ก็จะเป็น à la carte แล้วก็บวกเจ็ดสิบเก้าบาทมันจะได้ได้เซตแบบมีข้าวมีผักให้
อืม
แล้วก็วิธีการสั่งก็คือไฮเทคมาก ก็คือตอนที่เช็คอินน่ะเราจะได้ คิว อาร์ code มา แล้วก็เหมือนกับจะต้องสแกนมั้งรู้สึก อ๋อแล้วก็เมื่อกี้พี่เขานี่มีเปิดลิ้นชักด้วย เป็นแบบลิ้นชักโดเรมอนว้าบ
โอ้โห
<laughs> เป็นแบบ
ก็ของครบของครบ
ตะเกียบช้อนก็คือเวลาเราไปร้านปิ้งย่างใช่ไหมเราต้องแบบพี่ครับพี่ครับพี่ครับ ขอตะเกียบหน่อยขอทิชชู่หน่อยอันนี้มีให้ อันนี้ปรับระดับเตาต่างๆสั่งเลยไหม
อืม เอาเลยเอาเลย
ไหนลองลอง โอเค เริ่มคำสั่งซื้อ เอาเซตก่อนอ่ะเอาเอาเซตก่อนเซตก่อนเอาเซตเอาเซตเนื้อคารูบิหนึ่งแล้วกันอ่ะร้อยหกเก้าข้าวข้าวฟรีข้าวร้อยห้าสิบกรัมกิมจิ
เนื้อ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  กิมจิกิมจิ
น้ำโค้กแล้วกัน ใส่ในรถเข็น อ่ะแล้วอะไรอีก
แล้วเอาเป็นแบบ à la carte ด้วยมะ
เออ à la carte à la carte วากิว เนื้อฮาลามิห้าสิบกรัมก่อนแล้วกัน เนื้อ prime คารูบิร้อยกรัม
อืมนี่มากี่คนเนี่ย เดี๋ยวมากี่คน
ก็มากันสองคน คนเดียวอ่ะถือว่าคนเดียวแล้วกัน ก็กินหมด เป็นสายเนื้อ
อ๋อ
ที่กินเยอะเพราะอะไรรู้ปะไม่ได้อยากจะกินเยอะหรอก แต่ว่าอยากจะรีวิวเพื่อคนดู คนดูอยากจะรู้ไงว่าอะไรอร่อยหรือไม่อร่อย
อ๋อ ทำเพื่อคนดู
ทำเพื่อคนดูสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวร้านจะมีโปรโมชั่นก็คือวันที่ยี่สิบห้าหมูเหลือยี่สิบเก้าบาทสำหรับร้อยคนแล้วก็วันที่ยี่สิบหกเนื้อหมูไก่เหลือยี่สิบเก้าบาทแต่ห้าสิบคน
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเสิร์ฟเครื่องดื่มค่ะ
โอ้ มาไวมากเห็นอ่านมาก็คือต้องภายในสามนาทีต้องเสิร์ฟเสร็จใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
แล้วเกิดเกินสามนาที
อ่าเกินสามนาทีเราก็ต้องเร่งออเดอร์ค่ะ
ไม่มีแบบเนื้อฟรีคุณลูกค้า
ไม่มีค่ะขาดทุนค่ะ
ไม่มีใช่ไหม ขอบคุณค่ะ เขาถูกอยู่แล้วครับคือเตาเนี้ยเขาบอกว่าดีมากคือกินเสร็จอะหัวเอยเสื้อผ้าเอยไม่เหม็นกลิ่นไม่ติดระบบการดูดควันเขาดีเดี๋ยวดูว่าจะจะจริงที่เขาบอกไหมนะ
อืม
จับเวลาก่อน จึ๊บ
โอเค
พูดถึงเรื่องโต๊ะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่ามันมีแค่โต๊ะแบบเดียวคือโต๊ะมันจะมีแบบเนี้ยโต๊ะเดียวคนโสดใช่ไหมเป็นแบบบาร์นั่งคนเดียวแล้วก็โต๊ะแบบโต๊ะใหญ่เผื่อใครแบบมากับเพื่อนนะครับสองนาทีแล้วนะสองนาทีแล้วนะ
เห็นมีคนเดินมา เห็นมีคนเดินมาใช่หรือเปล่า
ขออนุญาต
อุ้ย
โอ้ย
เสิร์ฟค่ะ
เฮ้ย
<laughs> เอายังอยู่ในเวลา
ค่ะ
เอาครับวันนี้เป็นเนื้อ
เป็นบากิวค่ะ
วากิว
อันนี้เป็นหมูคุโรบุตะนะคะ
หมูคุโรบุตะ
ข้างหลังก็มา
เฮ้ยมาเต็มเลยมาเต็มเลยโอเคงั้นเราเก็บนี้ก่อนนะ
แล้วตรงนี้ก็มาพี่นัท
ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะ
โอ้ยขอบคุณครับเยอะมากเลย ก็อันนี้จะเป็นสุกี้ยากิเห็นว่ามันมีไข่มาให้ด้วยอันนี้มันเป็นเนื้อพรามคารุบิอันนี้เป็นเนื้อฮารามิ อันนี้วากิวแล้วก็อันนี้หมูคุโรบุตะแล้วก็อันนี้เป็นเซตหมูคารุบิอันดับแรกใส่ซอสก่อนซอสของเขาอ่ะจะมี Light Original Barbecue Sauce มี soy garlic มี sea salt sauce แล้วก็มี spicy เอาต้อง original ก่อนแล้วกัน แล้วก็เอา spicy ไหม อืม อืมก็ซอสก็ดูอร่อยแล้วหอมหอมแล้วก็ดูเผ็ด เฮ้ยเขามีแบบเกลือพริกไทยเพื่อมากินกับวากิวด้วย
อ๋อ
อืม ดีเฮ้ยร้านนี้ก็ดีนะคือ so far so good ก็คือแบบ ชอบ เริ่มเลยนะ อันนี้เป็นเซตเนื้อคารูบิ โอ้โหเตาแรง ว้าบ ตอนนี้คลิปน่าจะลงตอนประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งนะทุกคนอาจจะ หิวเออนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ว้าว
เออใส่นี้ก่อนใส่นี้ก่อน ทีเดียวทีเดียวทีเดียว เออ โอเคมาเริ่มเรา
เอาเลย
ขอเทสเนื้อเปล่าๆไม่ต้องจิ้มอะไรทั้งสิ้น โคตรดี
รอยยิ้มอ่ะ
นุ่ม หอม อร่อยมันหมักมาแล้วอ่ะมันไม่ต้องจิ้มอะไรเลยก็อร่อยแล้วลองจิ้มซอสของเขาดู อื นี่มันสวรรค์ชัดๆมันอร่อยอย่างเงี้ย ร้อยหกสิบเก้าบาทได้หมดกี่ชิ้นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดชิ้นชิ้นละยี่สิบประมาณแล้วถูกถูกมากได้ซุปได้อะไรอย่างเงี้ย อืมอร่อยอย่างเงี้ยมัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอร่อยไม่ไหวแล้ว
อร่อยอร่อยอร่อยแบบอร่อยมากเดี๋ยวเราลองเนื้ออื่นด้วยไหม ดูสีดิ โอ้โห เอาแบบมีเดียมมีเดียมโอ้โหอันนี้เหมือนอยู่ใน
โอ้ย
อยู่ในญี่ปุ่นแหละอีกนิดนึงนิดนึงโอ้ไฟลุกไฟลุกเอฟเฟกต์ไฟลุกแล้วข้อดีของการที่ปิ้งเองเลยรู้ว่าเวลาไปร้านปิ้งย่างกับเพื่อนแบบคนนู้นปิ้งทีคนนี้ปิ้งทีแล้วแบบเนื้อที่ตัวเองย่างไว้ก็หายไปแล้วมันก็ต้องรีบรีบปิ้งอ่ะเป็นไหมเวลากินกับเพื่อนต้องเหมือนต้องแย่งกันกินอ่ะแล้วมันเนื้อมันสุกไม่ได้ที่อ่ะ
มันยังไม่ทันสุกมันหายไปแล้วพี่นัท
เออมันหายไปแล้วใช่อันนี้คือ กินคนเดียวสบายใจ ได้แล้วอ่ะหนึ่ง
อืม
สอง อืม
โอ้ยตายแล้วตายแล้วมีความสุขอะไรขนาดนั้นน่ะ
มันดีได้ขนาดเนี้ยเดี๋ยวลองจิ้มจิ้มอืม คาโรบิคืออร่อยแล้วแต่พรามคือแบบโคตรดี
สุดยอดเลย
ต่อไปเนื้อคาโรบิกิยากิ
ต่างกันไงอ่ะ
ต่างกันที่ว่าอันเนี้ยมันจะมีมีไข่เทไข่ลงไปเลยปะ
ไม่ใช่
<laughs> แล้วก็มีงาเออสังเกตสังเกตมีงา
ไหน
มีงามาให้
อ๋อเขาโรยงามา
ใช่ใช่เนื้อมันค่อยๆหดอ่ะดูดิดูดิดูดิเหมือนมันแบบมันเดิน
อืมอืมอืม
อืม
ผมชอบมากเลยเวลามันไฟพุ่งขึ้นมาเนี่ย
แล้วเนี่ยเดี๋ยวดิควันมันดูดเข้าไปตรงนี้เห็นปะไอ้รูๆเนี่ยมันคือ
อ๋อ
รูควันดูดแล้วควันมันก็ลงไปข้างล่าง ไหนทดสอบดิ
อ๋อ
ไม่มีกลิ่นเนื้อเลย
โอ้ย <laughs> โอ้ยใช่
รังแค ไม่มีไม่มีกลิ่นเนื้อติดผมเลย สุดยอด อื
อ๋อใส่ลงไปเลยไม่จงไม่จิ้มแล้ว
มใส่ลงไปเลย
โอ้โห
ข้าวหน้าเนื้อดีๆนั่นเอง อืม
โอ้โห ยิ้มแป้นเลย
ของดีไม่ต้องพูดเยอะ
กลัวคนไม่รู้ว่าอร่อยเหรอคะ
มันแบบอร่อยแล้วก็มันเนื้อมันก็หอมมากตัดจิ้มจิ้มนิดนึง อืม
อืม
ทุกคน ไปกิฟเลยได้ปะกลับบ้านแล้ว
มียังมีอีกอย่างอื่นอีกไปต่อครับ
ไปต่อกันที่วากิวกันบ้างไหมวากิวแบบชิ้นใหญ่ๆนะครับ โอ้สุกกำลังพอดี มีลายแบบเตาเห็นปะ เกลือเล็กน้อยพริกไทยเล็กน้อย อืม หอมมาก อร่อยมาก
เชื่อปะหน้าพี่อะโคตรมีความสุขเลยอะ
จริงเหรอ เนื้อฮารามิมันเป็นเนื้อส่วนตรงแบบส่วนท้องแต่ว่าอยู่ตรงกระบังลม คือในวัวในหนึ่งตัวมันจะมีส่วนเนี้ยน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะค่อนข้าง rare ขอลองซอสอื่นบ้าง soy garlic แล้วกันเอ้ยซอส garlic soy sauce อันนี้สำหรับคนที่ชอบมันน้อยเนื้อแน่นไม่ได้เหนียวมาก ก็ได้ flavor เนื้อดี สุดท้ายแล้วหมูคุโรบุตะอันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นหมูคารูบิ อารมณ์แบบสามสามชั้นไหมใช่ไหมแต่มัน
เออน่าจะคล้าย
แต่มันเป็นสามชั้นที่ดูดีมากเลยนะ เห็นปะ เนื้อกับไขมันมันแบบ พอดีอ่ะ เออน่าจะได้แล้วอันนี้ อืมเอาส่วนอันนี้ก่อนแล้วกัน เป็นส่วนสันคอหมูคุโรบุตะ อืม นุ่มมาก ไม่แห้งเลย เนื้อเป็นเนื้อ
ๆอืม
ไม่เหนียวแล้วก็ชิ้นหนาแบบ หนาพอดี เป็นแบบร้านปิ้งย่างในอุดมคติ ร้านนี้คือแบบให้สิบสิบสิบอืม
อืม
ดูจากสายตา สายตาหลอกกันไม่ได้ จะโดนลิขสิทธิ์ไหมนะ อุ้ยดูไฟดิ ดูไฟดิ
โอ้โห โอ้โห รู้เลยนะว่ามันเยอะจริงอันเนี้ย
อ่ะ เอฟเฟกต์ไฟ เอฟเฟกต์ไฟ
อ๋อ insert insert insert
insert insert insert
โอ้ โอ้โห สุดยอดแต่ชิ้นเนี้ยกินไม่ได้แล้วนะไม่
ไม่มีอะไรจะพูด พูดไปหมดแล้วในคลิป
ค่ะ
ทุกอย่างดีมาก อร่อยมาก ใครโสดก็มากินคนเดียวได้ แล้วก็ฟินมากแบบไม่ต้องมีใครมายุ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบ privacy แล้วก็ทุกอย่าง organize ตามคอนเซปต์ร้าน tasty quick แล้วก็ value อร่อยคุ้ม แล้วก็รวดเร็วแบบอาหารมาเร็วมาก แล้วก็ทุกอย่างดีพนักงานแบบเสิร์ฟเสิร์ฟเร็วนะครับ แล้วก็ดีทุกอย่างเนื้ออร่อยหมดเลยไม่มีอะไรไม่อร่อยนะครับ ก็คือเลือกส่วนตามที่ตัวเองกินได้เลย แล้วก็ซอสไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแล้ว แต่ว่ามีก็เพิ่มรสชาติเข้ามา แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมมากินวันที่ ยี่สิบห้า นะ เพราะว่าเนื้อเหลือแค่ ยี่สิบเก้า บาทถูกมากร้อยคนแรกเท่านั้นนะครับ บ๊ายบายจิ๋วที่เซ็นทรัลชั้นหนึ่ง สั่งต่อไหม
เอาเลย สั่งมาเยอะๆที่นัดยังต้องถ่าย insert ต่อหนูว่า
ใช่เหรอ
<laughs> ใช่
insert หรือว่าอยากไปกินเอง เนี่ย วากิวมันหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
หนูไม่ได้เอาไป ไปดีกว่า